ข้อ 3 บอกว่าจงแปลงมุม bearing ให้เป็นมุม azimuth จากเดิมเราเคยอธิบายไว้แล้วว่า มุม bearing สามารถออกได้จากทิศเหนือและก็ทิศใต้นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ W ออกจากทิศเหนือ มีค่าเป็น NE ออกจากทิศเหนือมีค่าเป็น NW แล้วก็สามารถออกจากทิศใต้ได้เป็น SE แล้วก็ได้เป็น SW นี่ความหมายของ bearing Bg ต่อมาความหมายของ azimuth azimuth ของเขามีความพิเศษที่จำง่ายๆ คือ ทุกอย่างออกมาจากทิศเหนือเสมอ นั้นเราก็ไม่ต้องวาดทิศอื่นก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเราจะหาอะไรมันก็จะมาจากทิศเหนือ ต่อให้เขาอยู่ภาคทิศไหน มันก็จะมาจากทิศเหนือ อันนี้ความหมายของ azimuth มาดูความสัมพันธ์เขาบอกว่าหา bearing N60W เราก็สามารถวาดได้เลยว่า N60W เนี่ยมันอยู่ในภาคทิศที่ไหน ตอบมันอยู่ตรงนี้ มันคือ N60W มันอยู่ภาคทิศที่ 4 นะคะ เท่ากับภาคทิศ 4 ภาคทิศ 4 จากความสัมพันธ์เปลี่ยน bearing เป็น azimuth ใน quadrant หรือภาคทิศ ตัวนี้คือภาคทิศ มีสูตรดังนี้ ตึ๊ดตึ๊ด เราก็เลยจะเขียนได้ว่า azimuth นี่มุมที่ต้องการหา มีค่าเท่ากับ 360 ลบกับ bearing ซึ่ง bearing ตัวเนี้ย 60 องศา ตอบ 300 เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ในกรณีที่เราจะต้องแปลงมุมง่ายๆ หรือถ้าโจทย์ให้มุม azimuth มาก็ต้องเปลี่ยน bearing ให้ได้ โดยใช้สูตรอันนี้นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับโจทย์ตัวอย่างที่ 3 นะคะ